Say ah.
กราบหอยคุณผู้ชมทุกท่านค่ะพบกับเกม Animal Crossing นะคะ part แรกเลยนะคะแต่ว่าขอว่าเป็น Day 0แล้วกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดิฉันมี2 Account นะคะแต่ Account นี้เนี่ยเป็น Account ที่ดิฉันเนี่ยเล่นบ่อยที่สุดนะคะเป็น Account หลักนั่นแหละอีก Account หนึ่งก็คือ0นะคะเพราะว่าการที่จะเล่นให้ดูอันนี้เนี่ยมันก็แบบไอ้นี่ไปแล้วไงคือแบบมันรู้ไปหมดแล้วอ่ะเนาะก็คือเดี๋ยวขอเล่นใหม่ให้ดูแล้วกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะแต่ EP นี้ดิฉันขอพามาดูอันนี้ของดิฉันก่อนละกันค่ะความจริงก็สามารถบอกได้นะว่าอยากจะดูอันใหม่หรืออันเก่านะคะตอนนี้นะคะบอกเลยทางเข้านะคะอาจจะไม่สวยมากนะคะแต่ว่าบอกเลยว่าตั้งใจมากเดี๋ยวตรงนี้นะคะจะถมเป็นภูเขาทั้งหมดนะคะเพราะว่าจะให้เดินนะคะขึ้นมาตรงนี้ปึ๊บนะคะอันนี้นะคะน้องเวทดิฉันขอย้ายบ้านนางก่อนเพราะว่าเราจะถมตรงนี้ทั้งหมดนี่คือน้องเวทนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นางก็จะย้ายบ้านละนี่ต่างๆต่างๆนะคะตรงนี้ก็คือแปลงดอกไม้นะคะดิฉันขอแบบว่าทำให้เป็นแบบแต่ละส่งแต่ละสีก่อนอันนี้ส้มนะคะบวกขาวจะได้กลายเป็นสีแดงนะคะสีแดงจะเป็นสีแดงพิเศษนี่แดงบวกแดงเป็นสีน้ำเงินนะคะเป็นสีที่หายากบ้านของดิฉันนะคะตอนนี้กะว่าจะทำเป็นแบบแคมป์เล็กๆน้อยๆนะคะไม่ได้เลยอีหอยงงเดี๋ยวจะทุบใหม่ทั้งหมดนะคะทั้งเกาะ <laughs> เดี๋ยวจะเล่น account ใหม่ให้ดูแหละ account ใหม่นี้ก็คือรู้หมดแล้วนะคะทำตามความฝันค่ะแต่ account นี้ก็คือทำตามความฝันนะเพราะว่าเป็นเกาะเพนกวินนะคะดิฉันมีเพนกวินตอนนี้6ตัวแล้วเนี่ยดูความน่ารักของน้องนะคะออโรล่าค่ะโฟลนะคะเวทปักนะคะอันนี้โลสปริงเคิลตัวที่ดิฉันรักมากที่สุดในเกาะนะคะมีไม่กี่ตัวเท่านั้นนะคะนี่มีน้องแทงที่มากับดิฉันนะคะกับชาลิแล้วก็เวทรักมากเพราะนางน่ารักย่อยงงเนี่ยดูความปังของนางโอ้ยในบ้านนะคะอันแรกเป็นแบบเหมือนสำนักงานนะคะแบบว่าให้มานั่งรอกันได้ระหว่างที่ดิฉันทำงานอยู่ในห้องนะคะตอนนี้มีโมนาลิซาปลอมแล้วก็จริงอยู่ตรงนี้ค่ะงงเวอร์นี่ห้องทางซ้ายคือห้องสำนักงานห้องทำงานของดิฉันนะคะนี่หยิบหนังสือได้จากตรงนี้ค่ะ แต่ว่าเป็นโต๊ะที่ไม่สามารถเข้าไปได้ <laughs> ไม่สามารถเข้าไปนั่งได้นะคะ งงเวอร์ ได้เป็นแบบนี้อย่างเดียวย่อย โอเค ห้องสำนักงานก็เสร็จ เราไปดูห้องต่อไปนะคะ เป็นห้องนอนของดิฉันเอง ความจริงดิฉันอยากได้แบบสีชมพูสวยๆนะคะ ก็เลยแบบว่าไปตรงกับเซตคิ้วพอดีนะคะ นี่ ชมพูหมดเลยย่อย แล้วใส่เสื้อกันฝนขึ้นบนที่นอนเปียกแฉะหมดแล้วค่ะ งง เป็นเซตของนางนะคะ มีนี่หลุดธีมนิดนึงเป็นเซตเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นสีแบบไม่ใช่สีชมพูย่อย ก็สามารถนั่งดูทีวีได้ นี่มีรูปน้องด้วยนะคะ แปะอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีรูป ของอาโฟไดนะคะ เป็นรูปปลอมย่อย ห้องทางขวานี้ไม่ใช่ห้องอะไรนะคะ เป็นห้องแบบว่า เป็นคลังเฉยๆนะคะ เอาไว้เก็บแบบ เนี่ย เทอร์นิปนะคะ แค่นี้แหละ ห้องใต้ดินนะคะ เป็นห้องแบบว่า เป็นห้องทำงานนั่นแหละ เป็นแบบ เก็บข้าวเก็บของต่างๆนะคะ แล้วก็ห้องน้ำด้วย นะคะ นี่ มีการกดชักโครกให้เรียบร้อย ห้องข้างบนนี้ยังคิดธีมไม่ออกนะคะ แต่ว่าวางวอลวางอะไรไปหมดแล้ว คือมันเป็นห้องแบบดวงดาวนะคะ สวยมาก นี่แล้วข้างหลังคือเดินสุด ไม่มีใครได้เห็นทางนั้นค่ะ ต้องหันหลัง นี่คือน้องๆทั้งหมดนะคะ ที่ดิฉันเคยมีมานะคะ <laughs> รวมถึงนี่ดิฉันชอบนี่มากเลย พี่เสือนะคะ แต่ว่าดิฉันปล่อยนางไปแล้ว แล้วก็ได้นี่มาแทนค่ะ สปริงเกิล ก็คือวางตรงตามตัวนะคะ ไปค่ะ บ้านก็จบแล้วนะคะ ตอนนี้มีโซนสวยอยู่แค่ไม่กี่อันนะเนาะ เนี่ย ดิฉันคิดว่าตรงเนี้ยสวย เป็นบ้านของน้องสองคนก็คือซิดนะคะ กับปัก เป็นบ้านธีมไม้ไผ่นะคะ ส่วนบ้านของซิดนี่เป็นธีมแบบ เป็นไม้ไม้ อันนี้ใครเนี่ย อันนี้ปักใช่ไหม ปักจะเป็นแบบสีฟ้าๆนะคะ ตาครึ่งเดียว อันนี้บ้านแทงกับบ้านน้องปลาหมึกนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายทั้งหมดนะคะ ตรงนี้มันยังไม่สวยเท่าไหร่ นี่ น้องแทง ปิงปังใส่ทุกคน <laughs> ปิงปังใส่ทุกคนค่ะ ตรงนี้คือดิฉันคิดว่าตอนแรกเนี่ย มันอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันถ้าเผื่อมันมีจริงๆ ดิฉันจะโละตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็ตั้งร้านกาแฟตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งชิล อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะคะ ตั้งไว้ <laughs> ประดังประเดอยู่ตรงนี้แหละ ตรงนี้ออโรราค่ะ โซนข้างบนนี้ทำสวยก่อนใครเลยนะ อันนี้ของโฟลข้างบนนี้เป็นของเพนกวินหมดเลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็เป็นแปลงดอกไม้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูศาลเจ้าแป๊บหนึ่งนะคะ ตรงนี้ว้าย เจออีกแล้ว เจอก็ทำตลอด ตรงนี้เป็นศาลเจ้าค่ะ ศาลเจ้าธนุกิจินะคะ สามารถบวงสรวงอะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่ไง อย่างน้องเวสนะคะ จะมาบวงสรวงอะไรคะ อยากออกเกาะของแม่เหรอคะ ส่วนข้างบนนี้นะคะ ดิฉันจะรื้อออกหมดนะคะ ว้าย น้อง โลก น้องคนนี้ก็น่ารัก เดี๋ยวข้างบนนี้เราจะโละทิ้งทั้งหมดนะคะ เอาออกหมดเลย ให้กลายเป็นพื้นระดับ2แค่นั้นพอนะคะ มันจะได้เท่าๆกันนะคะ ตรงนี้เป็นบาร์ สามารถมานั่งบาร์ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ฝนตก ไม่มีอะไรนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ บนศาลเจ้านะคะ สามารถมาเคารพบูชาได้ ไว้ เจอน้องออโรรานะคะ เอาหนู reaction สิคะ <laughs> น้องออโรรา ตรงนี้ก็แปลงกุหลาบนะคะ เดี๋ยวเราจะรื้อออกแล้วทำเป็นหลุมศพแทนนะคะ ตรงนี้ก็ส่วนของพิพิธภัณฑ์แล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปดูพิพิธภัณฑ์เนาะ เข้ามาก็จะเจอนี่นะคะ ดิฉันเปิดไอ้นี่ไว้เหรอ ดิฉันน่าจะเปิดไอ้นั่นไว้นะคะ ไอ้สนามบินนะคะ มันถึงไม่หลับ โอเค พาไปดูไอ้นี่ก่อน แมลงดิฉันเนี้ยจับยังไม่ครบนะคะ ประมาณเกินครึ่งมานิดนึงละ นะคะ นี่เป็นอะไรเนี่ย บักวอร์ม เวิร์ม เป็น ดักแด้นะคะ ต่างๆ อันนี้สแตมป์นะคะ ใครที่ยังไม่สแตมป์เนี่ยมาสแตมป์กันได้นะคะ ใครที่มีเกมนะคะ แต่ว่าดิฉันเนี่ยสแตมป์หมดละ ผีส่งผีเสื้อต่างๆนานานะคะ สวยนะ เอาจริงๆ ตอนที่เข้ามาครั้งแรก ตอนที่แบบมาหาบาร์เทอร์ครั้งแรกนี่แบบโล่งมากหน่อย ตอนนี้คือเต็มไปด้วย ดอก น้องนะคะ นานาพันธุ์ สวยจริง อิงออน มาค่ะไปข้างนอก เข้าข้างในกันบ้างนะคะ ส่วนลึกของแมลงนะคะ เป็นโซนตู้ อันนี้ก็จะมี เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะตัว แมลงสาบทะเลเหรอ อันนี้ตะขาบนะคะ อันนี้ผีเสื้อกลางคืนไหมเมาส์ อันนี้ ตั๊กแตนสีขาว อันนี้ตัวอะไรไม่รู้นะคะ อันนี้แมงมุม ทารันทูล่า อันนี้ก็คือแมลงป่องสกอร์เปียนนะคะ ต่างๆ นี่ไง อันนี้แหละแมลงสาบทะเลนะคะ อันนั้นอะไรไม่รู้ ปูเสฉวน อันนี้ก็พวกแบบ มดต่างๆ นานานะคะ ในนี้ก็เป็นห้องทดลองนะคะ ของน้องเซเลส แมลงวงแมลงวันต่างๆ วุ่นวายไปหมด แค่ดิฉันคิดว่าดิฉันจะเริ่มใหม่นะคะ ก็รู้สึกเวียนหัวแล้วค่ะ พอเริ่มใหม่นี้แบบว่าไม่ได้ง่ายนะ ต้องเริ่มเอาเงินใหม่ทำใหม่หมดเลยนะคะ เพราะว่าดิฉันเล่นในเครื่องเดียวกันนะคะเนี่ย ไม่ได้เล่นคนละเครื่องนะคะ ถ้าเล่นคนละเครื่องก็คือดิฉันสามารถแบบ โอนเงินโอนทองอะไรให้ได้นะคะ เพราะตัวนี้ค่อนข้างรวยนิดนึงนะคะ ไปค่ะ ไปดูโซนที่2ต่อ เอาเป็นโซนปลาแล้วกันค่ะ ตรงข้ามกัน ตู้แรกนะคะ เป็นตู้พวกปลาสวยงามนะคะ ปลาทอง นีออนเตต้า น่ารักนะ เบต้า ดิบเบิลฟิช เรนโบว์ฟิช น่ารักนะ แอนเจิลฟิชต่างๆ อันนี้เป็นปลาในบ่อนะคะ ปลาในบ่อมีคอฟิช ก็คือกุ้งนะคะ นี่ เต่า นานาต่างๆ ปลาดงปลาดุก อันนี้เป็น ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นในบ่อเหมือนกันอะใช่ไหม แต่เป็นบ่อที่ลึกหน่อย บ่อชั้นล่างสุดอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นแบบ น้ำตกนะคะ น้ำตก3ชั้น ชั้นล่างสุดมีตัวอะไรบ้าง มีแซลมอน มีคิงแซลมอน มีสเตอร์เจียนนะคะ ชั้น2ต่างๆ ชั้น3 golden trout cherry salmon golden trout นี่ค่อนข้างจับยากนะคะ ก็จะได้นี่ก็เสียอาหารปลาไปหลาย อันนี้เป็นสัตว์ทะเลบ้างแล้วนะคะ อันนี้น้ำลึก พวกฉลามนะคะ ดิฉันอยู่เกาะเหนือนะ ดังนั้นเนี่ย ตอนที่ได้เล่นครั้งแรก ตอนที่เกมเปิดใหม่อ่ะ มันไม่มีฉลามในเกาะนะคะ อันนี้ไปตกมาจากช่องนัดปิ่นโตนะคะ ไอ้พวกฉลามพวกนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ย <laughs> ก็ต้องรอฤดูฉลามมานั่นแหละเนาะ ไอ้ตู้นี้ครบแล้วนะคะ 4 ตัว อันนี้ตัวอะไรเนี่ย Barrel Eyes เป็นตัวแบบ ปลาหัวใสนะคะ Oarfish Football fish มันเรียกว่า football fish เหรอวะ อันนี้โอ้โห จับยากทางนั้นนะคะบอกเลย ไอตัวปลาหัวเขียวนี่คือเคยเจอแค่ครั้งเดียวนะคะไอปลาเรืองแสงเนี่ยหลายครั้งหน่อยไอปลาเนี่ยไอปลาสีดำตัวใหญ่นะคะตกได้จากฝนตกเท่านั้นหาง่าย เอาง่ายๆทั้ง4ตัวเนี้ยอีหัวเขียวยากสุดนะคะ โอเคตอนนี้ก็หมดละกับโซนนี้นะคะ <laughs> ทำทำไม ย่อย โซนสุดท้ายนะคะเป็นโซนทะเลเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบสวยงามสวยงามละ อันนี้ Sea Butterfly นะคะ ก็คือเป็นผีเสื้อทะเล อันนั้นผีเสื้อในบ่อนะคะ อันนี้เป็นปลาสวยงามของจริงนะคะนี่นีโม่ อันนี้เพื่อนนีโม่นะคะ Butterfly fish อีกแล้วทำไมมีเยอะจัง Butterfly เยอะเก่ง อันนี้ก็ต่างๆอันนี้คือสวยมากเดี๋ยวพาไปดูตรงกลางดีกว่าเนาะ นี่ สวยเนาะ ค่อนข้างเดินนะคะแต่ว่าดิฉันก็ยังจับได้แค่ประมาณ 70% นะคะอีก30ก็คือพวกฉลามอะไรต่างๆเงี้ย ยังไม่ถึงเดือนที่ดิฉันสามารถนะคะดังนั้นก็ รอไปก่อน ต่อไปก็ฟอสซิลแล้วกันค่ะฟอสซิลกับพิพิธภัณฑ์แกลเลอรี่นี่ดิฉันครบแล้วนะคะ ดังนั้นก็สามารถ อวดได้อย่างเต็มที่นะคะนี่เป็นพวกแบบทะเลไอ้พวกนี้หาไม่ได้นะคะต้องมีสะสมครบอะเนาะแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาเองนะคะ เนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยไอ้ต่างๆนี่ไงเห็นไหมไอ้ปลาสีดำเนี่ยเห็นปะถ้าตกมันได้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ตัวมันมานะคะ ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ เกมนี้เป็นเกมที่ต้องใช้เวลาเนาะ อันนี้เป็นพวกแบบพวกเต่าดึกดำบรรพ์นะคะเนี่ยเห็นปะกระดงกระดองอันนี้สัตว์บินละ อันนี้สัตว์ตัวยาวนะคะ นี่เห็นไหม แล้วที่เล็กอยู่ข้างหลังนู่นเลยเห็นปะ สวย อันนั้นคือขี้ใช่ไหมคะขี้ไดโนเสาร์ นี่ไงทีเล็กซ์ เวอร์มาก ตรงนี้คือสัตว์ตัวเล็กนะคะตรงนี้คือสัตว์ตัวใหญ่ นี่ ปังสุด ดิฉันบอกเลยนะคะว่าไอ้ตัวนี้หายากสุดละ ปลายหางของมันเนี่ย ดิฉันหานะคะ ตลอดเวลา <laughs> เพิ่งได้เมื่อไม่กี่วันที่แล้วเองนะคะกว่าจะครบ โซนสุดท้ายนะคะเป็นโซนที่เขาเกี่ยวกับเรื่องว่ายุควิวัฒนาการนั่นเองนะคะ ตัวแรกก็เป็นแมมมอธ เสือเขี้ยวดาบ นี่อะไรแรด เหมือนแรด อันนี้ก็คือกวางดึกดำบรรพ์นะคะ อันสุดท้ายก็น่าจะคน ใช่ไหมคนโบราณอะ กามใหญ่อย่างนั้นโอ้โห ไม่น่าใช่คนปัจจุบันนะคะอะค่ะ โซนสุดท้ายนะคะ ก็คือแกลเลอรี่นั่นเอง แกลเลอรี่นี่ จะว่าไงดี เป็นอะไรที่หายากที่สุดแล้วดีกว่าเนาะ เพราะว่าเลสเนี่ย นางไอตัวเลสจิ้งจอกอะนะคะ มันจะมา แบบสุ่มนะคะ สุ่มพร้อมกับเพื่อนๆของมันนะคะ ก็คือพวก CJ พวกตั๊กแตน ไม่ใช่ตั๊กแตน พวกอะไรนะ ไอ กิ้งก่าที่มันจับแมลงอะนะคะ มันก็จะสุ่มกันมาพร้อมๆกันนะคะ ถ้าเผื่อไอพวกนั้นมา CJ ก็จะไม่มีทางมาเด็ด เอ้ย ไอเลสก็จะไม่มีทางมาเด็ดขาดนะคะ แต่ว่าดิฉันใช้อำนาจค่ะ ของความรวยนะคะ พามันมาได้ครบแล้วค่ะ ก็สวยนะ แต่ละอันถ้าเผื่อเรากดเข้าไปดูเนี่ย เราก็จะสามารถ รู้ชื่อของมันด้วย รู้คนเขียนนะคะ คนวาด วาดด้วยอะไรนะคะ แล้วก็ ประวัติของรูปนี้นะคะ นี่ คิงคาเมคาเมฮ่านะคะ นี่รูปสวยๆทั้งนั้นนะ เอาจริง ปังสุด นี่ดิฉันชอบรูปนี้สุดละ โอ้ เทพอโฟไดต์หรือว่าวีนัสใช่ไหม ของแท้ต้องมีรูป ต้องมีไอ้พวกกิ่งไม้อยู่ทางขวามือบนนะคะ ของปลอม <laughs> ก็จะเป็นเหมือนที่บ้านของดิฉันนะคะ แต่ดิฉันคิดว่าของปลอมสวยกว่าอีกอะงง อ่ะต่อมานะคะ มาดูโซนซ้ายล่างของดิฉันบ้างดีกว่านะคะ ใครที่เล่นนี่อย่าวิ่งเหยียบดอกไม้นะคะ มันจะแตก โซนซ้ายล่างของดิฉันก็จะเป็นโซน campsite ให้ campsite แบบนาง <laughs> ปกติเราจะอยู่แต่ในเต็นท์ใช่ไหมคะ ก็อยากให้นางออกมากินใส่มงใส่ใหม่เล่นเกมบ้างนะคะ นี่มาเก็บผลหมากรากไม้ตรงนี้ก็ได้ มี4ชนิดเองนะคะ เพราะว่ามันพื้นที่พอแค่นี้ เดี๋ยวตรงนี้ในอนาคตดิฉันจะทำเป็นแบบพื้นที่สวยๆงามๆนะคะ เหมือนแบบว่า campsite เสร็จก็มาตั้งตรงนี้หรือไม่ก็เป็น wedding เลยนะคะ นี่ก็เดินมาตื้อตื้อตื้อนะคะ มา wedding จัดกันตรงนี้ค่ะ สวย wedding ดีกว่ามั้ย ดิฉันไม่เล่นนะคะ ไอ้ account ใหม่เนี่ย <laughs> เล่น account นี้แหละเนาะ ถ้าอยากดู account ใหม่ก็ว่ากันมาได้นะคะ เพราะว่า ก็เล่นได้แหละ แต่ว่า account นี้มันมีเยอะไง อันนี้ก็เป็น ศาสตร์นะคะ มาบูชากันได้ ตรงนี้กุหลาบดำนะคะ รดด้วยบัวทองนะคะ จะได้ดอกทองมานะคะ ซึ่งดอกทองนี้ขายได้แพง แล้วมันก็สวยด้วย อันนี้ประภาคาร หมดแล้วแหละ เอาจริงๆ ไม่มีอะไรมากนะคะ เกาะของดิฉันเนี่ย ตอนนี้ยังไม่สวยเท่าไหร่ ค่อยๆพัฒนากันไปแหละ แต่ดิฉันคิดว่าดิฉันจะไลฟ์นะคะ ถ้าไลฟ์ก็คงไลฟ์ใน YouTube เนี่ยแหละเนาะ ไลฟ์ในการแต่งเกาะอะไรเงี้ย เดี๋ยวถ้าน้องคนไหนออกนะคะ เดี๋ยวจะทำไลฟ์หาน้องด้วยแล้วกันนะคะ ก็ติดตามรับชมรับดูกันได้ สำหรับคลิปนี้ก็คงขอไปก่อนแล้วกันเนาะ ก็คือแบบไม่มีอะไรอะ่ะ เรานั่งตรงนี้ต้นมะพร้าวบังค่ะอีหอย นี่ค่ะนี่ค่ะ แทงหลบไปลูก แม่ขอนั่งก่อนนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะคุณค่ะเด้อ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กดไลค์กด sub ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนจ้ะ นั่นไง นั่นไง อีฟริกนะคะ อีเขาเรียกว่าอะไรลิซ่าด ลองดีกับฉันใช่ไหมคะ ฮะ อ้าวตีไม่โดนด้วย ไปแล้วค่ะ <laughs>